สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube
บัดนี้ความหมายว่าไงบัดนี้ความหมายว่าไง
วันนี้ก็พามาชมครับ
ความหมายว่าไงแค่นเสีย
เครื่อง ม้วนใบอ้อยครับผม วันนี้ก็มาพบกับ ช่องดัมซิ่ง Airman อีกเช่นเคยครับ วันนี้มาภารกิจ
เดี๋ยว
ติดตาม
แต่เขาก็ว่างไปเที่ยวเขารถแล้ว
เครื่อง พันใบอ้อย New Holland BR740
ได้ ได้ว่าแต่คือว่าเดี๋ยวนี้ เขาต้องไปหาร้านหม่องที่ว่าเขาขายหลากหลาย
โอ้ เคยเห็นป่ะตอม ฮะเอาไปเบิ่งนู้นน่ะ
ถ้าร้านเขาบ่มีเขาก็สั่ง
เห็นบ่นี่มันจะม่วนจังไดตอมว่า
เออแม่
เดี๋ยวตามเพิ่นเบิ่ง มันเป็นยังไง
เออเขา
ฮะ มันเป็นหยัง
เปิดเบิ่งเสียกซื่อๆ
ได้
โอ้
เสียกกัน
แม่นเขาก็ไปเทียบเอาโลดว่ามันถ้ามันคือกันได้กันเขาก็อันนั้นโลดล่ะเนาะ
โอ้เฟียงเนาะ พันขึ้น
เขาก็
ตัวนี้เป็นตัวปั้นดิ
แม่น แม่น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 
พันปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันเป็นม้วน
แม่นแม่นแม่น
วันนี้มันหลุดออกใส่บ่นี่เขาออกใส่บ่นี่
คันบ่ซั่นก็ยินบ่
ออกข้างดัก
เขา
โอ้เนี่ย
บอกเพิ่นจังซี่เดี๋ยวเขาไปหาซื้อได้เฮ็ดก่อนแล้วเขาก็เอาตัวอย่างไว้เพิ่นสั่งให้
เงือกมานี่ เงือกชุดนี้มันสิเงือกขึ้นเลย
สั่งก็บ่เป็นหยังราคามัน
โอ้เจ้านี่จะงอขึ้นเลย
นั่นน่ะนะ
แล้วมันก็โตออกมาข้างหลัง
แม่นบ่ครับ
อ๋อ
ได้ไปบัดตัวต่อบัดนี้
ตัดฟ้า
เออ
เชียงพันใบอ้อยพี่น้องลากใส่กับ รถไถ
อ่า
โอ้มันใส่เพาขับตัวนี้ดิตา
แม่น
เอา
เพราะว่ามันยากอยู่เพราะว่าเราก็บ่ได้ไปซื้อ
เพาขับตัวนี้เป็นตัวปั่น
เดี๋ยวแต่ให้เมียไปซื้อจังซี่นะ มันก็บ่เกิดว่าเขาว่าบ่มีบ่รู้จังซี่ก็แล้วไปมันก็ยากนี่นะ
ใช้เพาขับรถไถครับ เป็นตัวปั่น
บ่คือยังเอานี่ว่าตัดสินใจได้ว่า คือเอาตัวนี้แหละเขาแปลงเอาได้กันจังซี่ มันนี่ก็ให้เมียไปผู้ ผัวถามอยู่บ้านน่ะนะมันก็เลย
สายพัน
ก็บ่เมียบ่ฮู้แหละก็โทรมาถามกันอีกแหละเขาว่าให้ซะ
ไม่ยัง
<laughs> เขาเจ้าโทรมาถามเรื่องนี่แหละเชียงอัดนี่แหละ
มันเป็นยัง
ลูกปืนได้ กันบ่จังซี่นะ เขาสิสั่งให้นครสวรรค์
อันนี้มันของเชียงกงบ่ตาของเก่าติ
แม่น ของเก่านั่นล่ะ
ของประเทศใด
เออตัวนี้มัน New Holland เนาะ
นิวฮอลแลนด์
แม่น
ราคาหลายปานใดล่ะ
ตัวนี้ เฉพาะตัวนี้ 350,000 มันคืออันขวด
อ๋อ
น้ำมัน
มันจะมีแนวกวาดอ๋อใส่ตัวกวาดพร้อม
มันตก400,000
400,000 กว่า
นะ400,000กว่า ซุมนี้เขาเจ้าเอามาปีกายนี่มัน370,000ตกประมาณนี้ล่ะ ก็ได้
คันของใหม่เด้อบัดนี้
ของใหม่มันก็สิ ของใหม่นอกก็บ่รู้เนาะแต่ว่ามันก็สิหลายบาทอยู่เด้
สิบ่แปรล้านติว่าติ
แม่นคันใหม่แท้เด้
อันนี้ของเซียงกงครับพี่น้อง
มันก็สิไปแบบ
New Holland
เห็นนะ
ในราคา 350,000 พร้อมกับตัวกวาดใบ
ไปตรวจใบ ต่างหากมันก็สิ
ตัวกวาดใบเนี่ยเขาก็ลากใส่รถไถกัน
แม่น ไปตรวจใบนี่ก็สิอยู่40,000
อ๋อ
50,000
เออ
40,000กว่าหรือ50,000นี่ล่ะ รวมกันแล้ว400,000ซื้อเพิ่นนะ400,000
รวมกับตัวกวาดก็ดี400,000พอดี
แม่น ไปอันนั้นต่างหากเดี๋ยวลอง
มันสิคล้ายๆมันอัดเฟียงหรือมั้งเงินบ่
ซุมนี้เขามาไว้อัดหญ้าอัดเฟียง
อัดใบ
อัดเฟียงก็ได้ อัดเฟียงก็ได้อัดหญ้าก็
บัดนี้เสียกมัดพร้อมบ่นี่
แม่นแม่น
เรียบร้อย
ตัวนี้เสียมาคือหยังนี่
แต่ว่าต้องใส่เพาขับของรถไถนี่ปั่นเนาะ
แม่น
ใส่เพาขับรถไถตัวล่างนี่ปั่น
แม่น แต่ตอนPTO คือกัน
ปั่นเป็นก้อนแล้วก็หลุดออกข้างหลังเลย
แม่นก็ยก ยิงออก
งั้นเขาก็ยังค่อยเล่นเก็บน้ำก้นเอา
รถพ่วงเขาก็เก็บไปเลย
จอดอยู่บ้านหน่อยแค้นว่าคั่นไกลมากคั่น
อ่า
เห็นแต่ดึงสเตียอยู่คือจะเป็นสเตีย
เออ
หลุดแค่ได้บ่นี่
มันอยู่
มันโยบลง <laughs> สเตียหลุด
นอน นอนเป็นแต่ ที่หัวเขา ฮะ
เขาไปโรงงานมือเที่ยวตา
คันได้เฮ็ดมันก็มื้อละสองพ่วงหมดแล้ว
มันละสองบัดนี้ใบอ้อยเด้อบัดนี้ใบอ้อยนี่เขา
ฮะ
แล้วแต่ให้ติ แล้วแต่เพิ่นให้ติเขาคันของลูกไร่
แม่นก็ต้องซื้อเพิ่นนั่นล่ะ
ของเจ้าของเก็บเอาเบิดเลย
แม่น ก็ซื้อเพิ่นมานำเอื้อ
เขาซื้อเขาตันเท่าไหร่บัดนี้
แต่ละพัน
ตันละพัน พ่วงนึงได้อีกตันพ่วงนึง
บ่หลายแล้ว8 ตัน 9 ตัน 10 ตัน
ก็ประมาณ 10,000
แล้วแต่แม่น แต่เครื่องตัวนี้มันตั้งปอดหน่อยๆมันบ่หนัก
น้ำมัน หมายความว่า
ก้อนละ100 กิโลเนาะ
คือบ่ขันคะแนนอีก ให้มันแน่นติ
ต้องอัดน้ำมันเขา
โอ้มันตั้งได้
แม่นต้องเพิ่มน้ำมันเขา
แล้วมันก็จะอัดได้น้ำหนักหลายขึ้นติ
แม่น
อ๋อ
พออัดแน่นมันก็
เนี่ย
สิหนักรถ มันตัวน้อยอยู่
เขาไปเฮ็ดอย่างก็เฮ็ดไฟฟ้า
แม่น เกี่ยวกับไฟฟ้า
อ๋อมันเอาตัวอัดอีหลีตอนนี้เนาะ เป็น มีเครื่องบ้านเฮานี่ของผู้ใดเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ บ้านทุ่งชมพูเด่น
เต
อันเก่าของทางใช้
น้อง สาวเล่าอีกอันนึง
บ่น้องสเราบ่น้ำปูน้ำใส
คุณน้ำใส
ถ้านั้นปูน้ำใสก็บ่ได้ใช้งานดอกตอนนี้ให้ช่วงนั้นรับจ้าง นั่น
ครับพี่น้อง
แล้วบ่เอาไปใส่แล้วเอาไปกินก็มาตัดตั้งแต่พุ่นแล้วบ่ได้แก่เบิดอยู่
โอ้ตัว control นี่เอาไว้รถไถพี่
แม่น
แม่นไว้ กดตัวอยู่นี่เลย
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องจะได้ติดตามภารกิจไป ดูหน้างานแท้จริงครับวันนี้เรามาชมรีวิวกันก่อน
ไปเอา
หลักการทำงานเบื้องต้นคร่าวๆ
ได้ไหมได้ออกไปอัดเสร็จแล้ว
โชเฟอร์รูปหล่อก็จะได้ดำเนินการ อัดให้เราดูทุกอย่างครับ control อยู่รถไถหมด ระบบไฮดรอลิก ต่อพ่วงมาหาตัว เดี๋ยวเราจะพาไปชมใบ ตัวใบกวาดครับ ใบกวาดอ้อยมันก็จะมี ตัวกวาด ตัวนี้เป็น สำหรับกวาดอ้อยครับ น้องอะตอมกำลังจะพา ชม หมุนไหม ลองหมุนดูสิมันไม่หมุนหรอกมันต้องวิ่งลูกมันต้องวิ่ง ใส่กับคูโบต้า47แรง47แรง เป็นตัว ขับเคลื่อนตัวนี้ เรียกว่าตัวกวาดใบครับ กวาดใบออกซะก่อนพี่น้องกวาดแล้วแล้วก็จังค่อยเอา เคียงตัวนั้นอัดเอา ตึ๊บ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  เข้าท่าเลย ทำ ตัวนี้ 1 2 3 4มีอยู่4อัน เห็นปะเคยเห็นปะ
บ่เคย
หมุนติ้วติ้วได้เหรอนี่ ขับกันนี่เหรอ ขับเป็นไหม ฮะ ติดเครื่องเลยสตาร์ทเครื่องเลย สตาร์ทเครื่องเลย เดิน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 เลย ไปไหม อ้าวครับ ภารกิจครับคันนี้ อ้าวไปแล้วสตาร์ทเครื่องไปแล้วครับ เดี๋ยว พาไปติดตามครับวิธีอัด ที่ไร่ครับสดๆครับร้อนๆครับวันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเราติดตาม รถอัดใบอ้อยครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้างานกัน